แล้วก็ท่านเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญหรือว่าเป็น เอ่อ upline ที่มีความสามารถมากๆนะคะ ท่านเนี่ยเป็นคนที่มีทั้งความรู้ความสามารถและมากด้วยประสบการณ์ค่ะ วันนี้ท่านจะมาพูดในหัวข้อว่า Director คืออะไร Mission to Director วันนี้เราจะได้ทราบว่า Director คืออะไร นะทำไมต้องเป็น Director และเคล็ดลับพิชิตการเป็น Director นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ แล้วก็กดหัวใจรัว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 เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ ขอหัวใจรัวๆให้กับ คุณศุภเมศฐ์ โกสิตมณีพัชร์หรือว่าโค้ชแก้งของเราค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดี สมาชิก พี่น้องคอมมอนทุกท่าน และสวัสดีเศรษฐีคอมมอนทุกท่านครับ ใครจะเป็นเศรษฐีไปด้วยกัน กดหัวใจให้ตนเอง กดหัวใจให้กับ upline ด้วยนะครับ ในเช้านี้ครับ ผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับ การขึ้น director เหมือนที่ผู้นำหลายๆคน ได้กล่าวไว้ แล้วก็ได้ทำได้ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวผมศุภเมศฐ์ โกสิตมณีพัชร์ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจคือโค้ชออย เขมิการัตนภาธร ทำไมต้องเป็น director ครับ หลายคน ก็อาจจะสงสัยว่าทำไม ผู้นำหลายคน ได้พูดถึง director กันในช่วงนี้ ทำไม ผู้ก่อตั้งพูดถึง director director มีความสำคัญอย่างไร ทำไมต้องเป็น director นี่คือใจความสำคัญที่อยากจะสื่อสาร ให้กับพี่น้องคอมมอนทุกท่านได้ทราบ ว่า เป็นแล้วจะได้อะไร ทำไมต้องเป็น director ข้อแรกเลยนะครับ การการสร้างผลลัพธ์ ที่ หกหมื่น บาทถึง สองแสน บาทต่อเดือนอย่างต่อเนื่อง ทุกท่านอยากได้ไหมครับ ใครอยากได้กดหนึ่งมาครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเป้าหมาย ใคร อยากจะทำไปเรื่อยๆ ไม่มีใครบังคับนะครับ ที่นี่เริ่มต้นจากศูนย์บาท จะซื้อกินซื้อใช้จะเป็นผู้บริโภคเฉยๆก็ได้ จะไม่แนะนำใครก็ได้ จะทำไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งก็ไม่มีใครว่า อยากจะสำเร็จสามปีห้าปี หรือสิบปีเราก็ยังอยู่คู่กับท่านแน่ๆ แต่สำหรับคนที่ฝันใหญ่ ฝันไกลและจะไปให้ถึง จำเป็นอย่างยิ่งครับ จะต้องมีเป้าหมายก่อน ถ้าใครมีเป้าหมายคล้ายๆ กับหลายคน ที่กำลังฟังอยู่ในนี้ ใครที่มีเป้าหมายที่อยากจะมีรายได้ หกหมื่น บาทถึง สองแสน บาทอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จำเป็นต้องฟังวันนี้อย่างตั้งใจ ถ้าใครฟังไม่ได้ฟังไม่ทันก็จดครับ ถ้าจดไม่ได้หรือไม่มีปากกาไม่มีกระดาษก็จำเอาครับ แต่ถ้าจะให้ดีครับวันนี้จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับตัวเลขค่อนข้างมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครมีกระดาษ เอ สี่ กับปากกาเตรียมมาก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านและท่านจะได้นำไปถ่ายทอดกับองค์กรสำหรับคนที่มาใหม่ครับ หากใครยังไม่เคยฟังแผนการจ่ายผลตอบแทนหรือฟังแผนการตลาดก็ขอแนะนำว่าจบจากประชุมเช้านี้ติดต่อผู้แนะนำหรือ upline ของท่านขอคลิปแผนการตลาดไปฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ผมยังไม่ลงรายละเอียดเรื่องแผนการจัดจ่ายผลตอบแทนหรือแผนการตลาดนะครับผมจะมาคุยว่าทำไมต้องเป็น director ข้อแรกพูดไปแล้วข้อที่สองครับเป็นพิมพ์เขียวให้กับคนใหม่ได้ก๊อปปี้และทำซ้ำทำตามธุรกิจอะไรก็ได้ธุรกิจอะไรก็ดีที่มีคนทำได้และมีคนทำซ้ำทำตามได้เขาเรียกมีพิมพ์เขียวที่ถูกต้องเหมือนบ้านครับถ้าปลูกบ้านเสร็จแล้วอยากไปสร้างอีกหลังหนึ่งในอีกจังหวัดหนึ่งในอีกประเทศหนึ่งแค่เอาพิมพ์เขียวไปก๊อปปี้ก็สามารถทำได้จากการที่เป็นผู้ตามที่ดีมานานเข้าฟังฟังก์ชันอย่างต่อเนื่องมาระยะหนึ่งท่านก็สามารถเปลี่ยนสถานะของตนเองขึ้นสู่การเป็นผู้นำต้นแบบที่สังคมเรียกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนข้อสามครับเป็นสัญลักษณ์ให้องค์กรยอมรับการมีรายได้เดือนละหลายแสนเพื่อมุ่งสู่การที่เรามีฐานรากที่ดีมุ่งสู่การมีรายได้เดือนละเจ็ดหลักในปีข้างหน้าหรือปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ปีนี้ท่านจะต้องมีฐานรากที่แข็งแรงท่านจำเป็นจะต้องเป็นตำแหน่ง Supervisor Manager หรือถ้าจะให้ดีท่านมีโอกาสที่จะมีรายได้เจ็ดหลักแน่ๆถ้าปีนี้ท่านเป็น Director เพราะท่านมีฐานรากที่แข็งแรงการปลูกบ้านการสร้างบ้านถ้าฐานรากไม่แข็งแรงก็ทำให้บ้านทรุดได้ทำให้บ้านพังได้ทำบ้านทำให้บ้านแตกร้าวได้เช่นเดียวกันครับการสร้างธุรกิจ network ที่เรานอนหลับแล้วมี พี วี มีคะแนนมีรายได้เกิดขึ้นนั่นแหละครับคือฐานรากเราแข็งแรงจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ทุกคนจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับว่าฉันจะเป็น director ท่านก็สามารถกำหนดทิศทาง ร่วมกับผู้นำระดับสูงเพื่อพัฒนาทีมของท่านได้ด้วย นี่คือ ทำไมต้องเป็นมีความสำคัญหลักๆเลยอยู่สามข้อที่กล่าวมาแล้ว ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่วแน่แล้วว่าเรา จะต้องเป็น director ให้ได้ภายในปีนี้ มันมาพร้อมกับ ภาระหน้าที่มาพร้อมกับ how to director ครับ แล้วทำอย่างไรล่ะฉันอยากเป็นละฉันทำอย่างไรล่ะ คนที่แนะนำฉันยังไม่เป็นเลย ไม่ต้องไป คิดอย่างนั้นนะครับ เปลี่ยนความคิดใหม่ครับชีวิตท่านจะเปลี่ยนเลย ผมกล่าวมาแล้วว่าการที่เราเป็นผู้ตามที่ดีมาตลอดระยะหนึ่งเราสามารถเปลี่ยนสถานะ ขึ้นสู่การเป็นผู้นำต้นแบบเรานี่แหละครับเป็นแบบอย่างเรานี่แหละครับเป็นพิมพ์เขียวเรานี่แหละเป็นต้นแบบครับ ในข้อสองที่ผมกล่าวมานะครับ โอเค ทำอย่างไรเป็น director ข้อแรกครับ จำเป็นจะต้องล็อกผลประโยชน์ให้ครบครับโดยการ ซื้อสินค้าบริโภค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อบริโภคจนเป็นแพลตินัม สามารถล็อก ผลประโยชน์ของเราให้ครบมากที่สุด ก็คือการเป็นแพลตินัมท่านจะเริ่มต้นจากการซื้อสินค้าชิ้นเดียวก็ได้ท่านจะเริ่มต้นจากผู้บริโภค ที่ซื้อกินซื้อใช้เดือนละห้าร้อยคะแนนเดือนละพันคะแนนสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ เมื่อครบ สองหมื่นห้าพัน คะแนน ท่านจะเป็นแพลตินัมและเมื่อวานนี้เองครับ ท่าน ผู้ก่อตั้งก็ได้พูดแล้วว่าการขึ้นแพลตินัมแบบทางด่วน มีอีกสามวิธี นอกจากวิธีแรกที่ขึ้นปกติ ที่ขึ้นปกตินะครับก็สามารถที่จะ ซื้อสะสมครบ สองหมื่นห้าพัน คะแนนแต่การขึ้น ทางด่วนครับ ก็สามารถที่จะมีหลายวิธีอีกสามวิธี อีกหลายอีกสามอีกอีกสามวิธีนะครับสามารถขึ้นทางด่วนได้นะครับถ้าดู ภาพที่ผมส่งลงเข้าในห้องกลุ่มนะครับ เราสามารถที่จะ ขึ้นได้หลายหลักรูปแบบหลังจากประชุมนี้เสร็จว่าแพลตินัมขึ้นทางด่วนอย่างไรให้ไปปรึกษาผู้แนะนำหรือคนที่เชิญท่านเข้ามาในห้องหรือ upline สูงขึ้นไป ตามลำดับชั้นที่เข้าใจเรื่องการขึ้นทางด่วนแพลตินัมอย่างใช้เงินน้อยที่สุด และตัวเราเองครับนอกจากเป็นแพลทินัมแล้ว การขึ้น director จำเป็นครับที่ต้องแนะนำลูกตรง generation ที่หนึ่งให้ครบยี่สิบคนครับ อันนี้การขึ้นทำอย่างไรการขึ้น director เนี่ยครับ ผมจะมีทั้งท่ายากและท่าง่ายให้ท่านครับตอนนี้รู้ท่ายากก่อนพอรู้ท่ายากแล้วท่าง่ายมันจะง่ายครับเอารู้ท่ายากก่อนวิธีแรก ก็คือแนะนำลูกตรงให้เป็น director เออเป็นแพลตินัมครับยี่สิบคนโดยการวางโครงสร้างทีมงานไว้ฝั่งซ้ายสิบคนที่เป็นลูกตรงท่าน เมื่อท่านทำงานหน้ากว้างแล้วท่านก็ทำแนวลึกด้วย ฝั่งขวาสิบคนที่เป็นแพลตินัมอยากจะบอกทุกท่านที่เคยฟังแผนแล้วแต่อาจจะยังไม่ clear cut ยังไม่ get อยากจะบอกไว้ว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนของเราย้อนไปนิดนึงก่อนที่จะไปข้อสอง Unilevel คือสำหรับคนที่ชอบทำงานหน้ากว้างครับ Binary เหมาะสำหรับคนที่ทำงาน Work in Deep ครับทำงานเชิงลึกท่านก็จะได้ผลประโยชน์แบบเชิงลึกทำงานหน้ากว้างท่านก็จะได้ผลประโยชน์แบบ Unilevel แล้วสำหรับคนที่ชอบทำงานระบบชอบสร้างคนชอบปั้นคนชอบเป็นโค้ชอยู่ขอบสนามแล้วให้ทีมงานให้ลูกตรงของท่านไปเป็นดาวซันโวไปเป็นปีกซ้ายปีกขวาเป็นผู้เล่นในกลางสนามนั้นท่านจำเป็นจะต้องปั้นอันนี้ถ้าใครถนัดด้านนี้ก็จะมีรายได้อย่างงดงามใน Matching สามทางเท่านั้นเองแปลว่าบริษัทเรามีทั้ง Unilevel มีทั้ง Binary และมีทั้ง Startup เนี่ยฮะอันนี้เราสามารถแนะนำลูกตรง ยี่สิบ คนแล้วขึ้น Director ได้ อย่างไรครับเพราะมันคะแนนยังไม่ถึงถ้า Director ฝั่งซ้ายมีสิบคนคนละ สองหมื่นห้าพัน คะแนนก็แค่เท่าไหร่ครับ สองแสนห้าหมื่น คะแนนก็ยังไม่ถึง ห้าแสน เพราะว่าการเป็น Director จะต้องมีทีมอ่อนและทีมแข็งโดยเฉพาะทีมอ่อนจะต้องมีอย่างน้อย ห้าแสน คะแนน สิบคนที่เป็นแพลตินัมคนละ สองหมื่นห้าพัน คะแนน สิบคนก็คือแค่ สองแสนห้าหมื่น มันก็ยังไม่ถึงอีกแต่อย่าลืมนะครับว่าสิบคนลูกของเราจะต้องไปขยาย คนละห้าคนละสิบหรือเป็น Eagle ก็ดีแต่อย่างน้อยสิบคนนั้นจะไปขยายหนึ่งคนห้าคนหรือสิบคนหรือยี่สิบคนเหมือนเราก็ได้แต่ยกตัวอย่างแค่สมมติสิบคนนั้นไปแนะนำแพลตินัมได้หนึ่งคนครับ ก็จะกลายเป็นฝั่งซ้ายมียี่สิบคน รวมลูกรวมหลาน ใน generation ที่สองรวมแล้วสิบบวกสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบถ้ามีคนละสองหมื่นห้าพันคะแนน ท่านก็จะมีคะแนนข้างละห้าแสนคะแนนครับ อยากจะเคลียร์ กับ การขึ้น director ในวิธีที่สอง ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่า ถ้าเราใช้ แพลตินัมใช้ท่ายากแพลตินัม ซ้ายยี่สิบคนขวายี่สิบคน จากลูกก็ได้จากหลานก็นับจากเหลนก็ด้วย จากโหลน ก็เก็บหมด ขอให้ฝั่งซ้ายมียี่สิบ แพลตินัมฝั่งขวามียี่สิบแพลตินัม คูณคะแนน สองหมื่นห้าพัน ก็จะเป็นฝั่งละ ห้าแสน ครับอันนี้ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขเป็น director ได้ แล้ว อีก วิธีหนึ่งสมมุติว่า ถ้าไม่ถ้าไม่มีแพลตินัมที่เป็น สองหมื่นห้าพัน คะแนนล่ะ มีตำแหน่งอื่นด้วยล่ะอ้าวยกตัวอย่างเป็นโกนะครับ โก ถ้าจากลูกตรงของเราสิบคนนี่ครับไปขยายอีกห้าสิบคนหรือเป็น Eagle ถ้าฝั่งซ้ายมีโกห้าสิบคนฝั่งขวามีโกห้าสิบคนโกนี้ก็มีคะแนนส่วนตัว หนึ่งหมื่น ครับ คูณ ห้าสิบคนก็จะมีคะแนนข้างละห้าแสนเป็นอย่างน้อย เห็นไหมฮะไม่จำเป็นต้องเป็นแพลตินัมอย่างเดียวก็ได้เป็นโกก็ได้ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครมีปากกาก็จดไปด้วย ก็จะมองเห็นภาพนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีท่ายากเสร็จแล้วก็เป็นมีท่าง่ายด้วยนะครับอ่าต่อมาครับ บางคนไม่พร้อมที่จะปิดแพลตินัมบางคนที่ไม่พร้อมเงินหมื่นหนึ่งในการที่จะซื้อใช้ เป็นโกทำอย่างไรล่ะครับ ก็ง่ายนิดเดียวครับเป็น silver ครับถ้าจากสิบคนไปแนะนำคนละสิบมี silver ฝั่งซ้าย ร้อยคน ฝั่งขวาร้อยคนจะเป็นลูกหลานเหลนหลนหรือจะเป็นชั้นที่ห้าชั้นที่สิบชั้นที่ห้าสิบชั้นที่ร้อยนับหมดครับ มี silver ฝั่งซ้ายร้อยคน silver ฝั่งขวาที่มีคะแนน ห้าพัน คะแนนและเป็น silver นั่นนะครับ มีข้างละร้อยคนก็มีคะแนน ห้าแสน ในแต่ละข้างได้ครับ หลายคนอาจจะคิดในใจครับหลายคนเลยนะที่กำลังฟังในเนี้ยโอ้มันเป็นไปได้หรอกที่ทุกคนจะซื้อแพลตินัมซื้อ Gold ซื้อ Silver มันจะต้องมีบอนด์บ้างล่ะก็เนี่ยครับจากการที่เราขยายออกไปย่อมมีทั้ง bronze ทั้ง silver ทั้ง gold และทั้งแพลตินัมอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเฉพาะบอนด์เลยนะครับ ฝั่งซ้ายต้องมี หนึ่งพัน คนฝั่งขวาต้องมี หนึ่งพัน คน พันคนคนละห้าร้อย เห็นไหมฮะ เอาคะแนนห้าร้อยคูณจำนวนพันคนเติมศูนย์ไปสามตัวก็มีห้าแสนได้เช่นกันครับนี่คือถ้าง่ายสุดแล้วครับ คือถ้าใช้ คนจำนวนเยอะ ก็สามารถซื้อ ห้าร้อยคะแนนหรือบอนด์ได้แต่ถ้าใช้คนจำนวนน้อย คะแนนก็ต้องเยอะมันสลับกันครับ ใช้คนเยอะคะแนนน้อยใช้คนน้อยคะแนนเยอะ เช่นที่ยกตัวอย่างไปแล้วว่าซ้ายยี่สิบแพลตินัมขวายี่สิบแพลตินัมก็ขึ้น director ได้หรือจะใช้คนเยอะ ซ้ายพันคนขวาพันคนซื้อคนละห้าร้อยก็ขึ้น director ได้ ทำไม ท่าน ซี อี โอ หรือผู้ก่อตั้งที่พูดเมื่อคืนครับว่าทำไมจึงเน้นการเป็น Eagle ครับเพราะการเป็น Eagle มันทำง่าย เราเล่นท่าง่ายก็คือว่าลูกตรงเราซ้ายสิบคนให้เป็น Eagle ให้หมดเลย ถ้าซ้ายสิบคน เป็น Eagle หมด ก็บอกให้ทุกคนทำเหมือนกันก๊อปปี้กันได้เพราะ Eagle มันก๊อปปี้ง่าย มันก็จะเกิดภาพนี้ครับจากสิบคนจะกลายเป็นร้อยคนจากร้อยคนก็จะกลายเป็นพันคนพันคนกลายเป็น Eagle ก็แปลว่ามีคะแนนบอนหมดก็ขึ้น director ได้เช่นกันจากสิบ ขยายคนละสิบซ้ายห้าขวาห้าก็เป็น Eagle แล้วก็บอกให้ชั้นหลานเราเป็น Eagle copy กันครับก็จะกลายเป็นร้อยคนกลายเป็นพันคนพันคนซื้อคนละห้าร้อยท่านก็เป็น director ได้เช่นกันอันนี้คือง่ายสุดแล้วครับ แล้วถ้า สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ว่าช่องทางที่หนึ่งแนะนำลูกตรง เป็นแพลตินัมหมดเลย สิบคนแล้วก็ไปแนะนำอีกคนละสิบ ก็ขึ้น director หรือถ้าง่าย ใช้คนพันคนซื้อคนละห้าร้อยคนเอ่อห้าร้อยคะแนน ก็ขึ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทำไม่ได้ล่ะครับโค้ชเก้ง เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าทำไม่ได้คนพันคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นนั้น ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง คุณก็ยังเป็น manager ครับเพราะ คนพันคนไม่ซื้อห้าร้อยคะแนนครับ ทั้งหมดซื้อแค่ครึ่งเดียวหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ยังหล่นมาเป็น manager ครับ แล้ว ถ้าบางคนถ้าซื้อไม่ถึงห้าร้อยคนล่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณก็ยังหล่นมาเป็น supervisor เพราะ supervisor เพียงแค่ คนพันคนซื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสองร้อยคน ก็เป็น คะแนนที่สามารถมี หนึ่งแสน คะแนนได้ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยคนซื้อคนละห้าร้อยคะแนนก็เป็นแสนคะแนนไงครับก็ยังเป็น supervisor ได้เช่นกัน ไม่จำเป็นจะต้องทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในคนพันคน ที่กล่าวมาเป็นแพลตินัม แบบ สองหมื่นห้าพัน คะแนนเพียงแค่สี่คนจากคนพันคนนะ เพียงแค่ฝั่งซ้ายมีสี่คนเป็นแพลตินัมอยู่ชั้นที่ห้าชั้นที่สิบชั้นที่ร้อยก็ได้ สองหมื่นห้าพัน คูณสี่ก็เป็นแสนคะแนนก็ยังเป็น supervisor ได้ครับอันนี้คือท่าง่ายสุดแล้วครับ การที่เรา สามารถที่จะแนะนำซ้ายสิบคนที่เป็นลูกตรงขวาสิบคนเป็นลูกตรงให้แต่ละคนทำเป็น eagle ครับ อันนี้ท่าน ซี อี โอ ก็พูดไปเมื่อคืนก็ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับจากลูกตรงเราสิบคนครับไปทำ eagle ครับ แนะนำซ้ายห้าคนขวาห้าคน ก็แปลว่าสิบคน แนะนำได้คนละสิบก็เป็นร้อยคนครับร้อยคน ถ้าร้อยคนนั้น ซื้อคนละ ห้าพัน คะแนน ผมจะบอกวิธีขึ้นแพลตินัมแบบง่ายๆเมื่อซื้อ ห้าพัน คะแนนส่วนตัวครับให้บวกอัปเกรดไปด้วยครับ สองพัน บาทรวมแล้วลงทุน เจ็ดพัน บาท ในการซื้อกินซื้อใช้เพื่อ ให้เปลี่ยนแปลงในสุขภาพตนเองและก็ร่างกายของตนเอง เมื่อเราประทับใจนะครับเราก็สร้างทีมขึ้นมา ลงทุน ห้าพัน บาท ห้าพัน คะแนนบวกอัปเกรด สองพัน รวมแล้ว เจ็ดพัน ครับท่าน ที่เป็นลูกเป็นหลานทำแบบนี้ตัวท่านตัวท่านเองก็ขึ้น แพลตินัมได้สามารถขอเลื่อนตำแหน่งเป็น แพลตินัมโดยไม่ต้องใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ครับ แล้วลูกโตของท่านซ้ายสิบคนขวาสิบคนนั้นก็เป็นแพลตินัมด้วยถ้าทุกคนซื้อคนละ ห้าพัน คะแนนบวกกับ สองพัน นะครับ เมื่อครบสิบคนหรือเป็นหนึ่งดาวนั่นเองก็สามารถปรับตำแหน่งเป็นแพลตินัมโดยไม่ต้องใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ครับใช้เงินเพียงแค่ เจ็ดพัน ก็ขึ้นแพลตินัมได้ และฝั่งซ้ายจากร้อยคนมี ห้าพัน คะแนน ก็เป็น ห้าแสน คะแนนครับเอาร้อยคนคูณด้วย ห้าพัน คะแนนครับเติมศูนย์ไปสองตัวก็มี ห้าแสน คะแนนซ้าย ห้าแสน คะแนนขวา วิธีนี้ก็ขึ้น director นี่คือท่าง่ายสุดแล้วครับแนะนำสิบคนซ้ายสิบคนขวาแล้วให้ทุกคนทำ Eagle ท่านจะเป็น director อัตโนมัตินี่ท่าง่ายง่ายง่ายและก็ง่ายสุดแล้วครับ แล้ว บางคนบอกว่าฟังใน ออนไลน์มันมองภาพไม่เห็นมันไม่เห็นตัวเลขทำยังไงครับจริงๆแล้ว ในเสาร์ที่สองของเดือน เรามีคอร์ส เอ็น บี ซี ที่สำนักงานใหญ่ ซี ดี ซี ครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้แผนการตลาดได้ทุกท่านสามารถพาทีมงานเข้าคอร์ส เอ็น บี ซี ได้ แต่ว่าย้ำนะครับว่าถ้ามีการลงทะเบียนมา สามสิบ คนคอร์ส เอ็น บี ซี ถึงจะเปิดให้นะครับ เพราะถ้ามี ห้า คนมี สิบ คนเปิดคอร์สไม่ได้ครับต้อง สามสิบ คนและบางคนบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดทำยังไงการเคลื่อนคนจากต่างจังหวัดมาที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมันลำบากในการเดินทางค่าใช้จ่ายสูง ก็เราสามารถเคลื่อนระบบ เอ็น บี ซี ระบบประชุม เอ็น บี ซี นี่ครับไปต่างจังหวัดได้ขอให้รวมกลุ่มกันครบ สามสิบ คน เราก็สามารถไปจับ ไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนือใต้ตะวันออกก็สามารถทำได้เช่นกันถ้าใครสนใจลองปรึกษา ผู้แนะนำลองปรึกษา upline ของท่านหรือถ้า upline ของท่านจัด เอ็น บี ซี เป็น ถ่ายทอดเรื่องราวของบริษัทสินค้าแผนรวมถึงการจัดโครงสร้าง เป็น ก็สามารถจัดร่วมกันกับ upline ของท่านได้เลยในจังหวัดนั้นแต่ต้องรวมคน ให้ได้สามสิบคนก็สามารถสร้าง สิ่งที่ผมพูดในวันนี้ได้และเข้าใจได้ง่ายภายในวันเดียวด้วยไม่ต้องไปเรียนรู้กันเป็นเดือนเป็นสามเดือนกว่าจะเข้าใจเอาวันเดียวให้จบเรียนรู้ให้ไวแล้วจะได้ลงมือทำครับ การที่เรา สามารถสร้างโครงสร้างที่แน่นได้นะครับเหมือนที่ท่าน ซี อี โอ หรือท่านผู้ก่อตั้งพูดเมื่อคืนกับโค้ชออยพูดเมื่อวานในสภากาแฟนั้น เราสามารถที่จะเป็น director ได้ไม่ยากถ้าเราโฟกัสว่าฉันทำได้ และผมก็เชื่อมั่นว่าคุณก็ทำได้เพราะว่ามีหลายร้อยคนที่ขึ้นตำแหน่ง director มีขึ้นตำแหน่ง Eagle ได้หลายร้อยคนแล้วนะ ที่จะไปรับตำแหน่งกันบนเวทีวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ Eagle เป็นอย่างไร ทำง่ายอย่างไร ทำแบบไหน ปรึกษาผู้เปิดโอกาสครับ เมื่อท่านสามารถสร้าง Eagle ใน generation ที่หนึ่งถึง generation ที่สามได้ ท่านก็จะเป็น supervisor ถ้าท่านทำ Eagle ลึกลงไปสี่ชั้นขึ้นไป ท่านก็มีโอกาสเป็น manager ได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเหลนโหลนชั้นใดที่เป็น Eagle ลึกถึงสี่ชั้น manager ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับท่านอีกต่อไป และที่สำคัญครับ ง่ายสุดๆที่ท่าน ซี อี โอ พูดเมื่อคืนครับ ถ้าใคร get ถ้าใครไม่ get ก็ไป after action กับ upline ของท่าน ว่าการเป็น director ที่ง่ายที่สุดมันมี สองสาม วิธี เอาวิธีไหนง่ายสุด และเอาวิธีไหนที่เป็นจริตของท่านมากที่สุด ก็ลองดูไปปรึกษาวางแผนกัน การเป็น director ที่ใช้ Eagle ให้ลึก แปด ชั้นถึง สิบ ชั้นทำอย่างไร อันนี้ก็สามารถที่จะทำให้ท่านขึ้นสู่ director ได้เช่นกัน และการที่ท่านจะเปลี่ยนจากการเป็น director ให้เป็น Executive Director ท่านก็ยังสามารถที่จะสร้าง Director ฝั่งซ้ายให้ได้สามคน ฝั่งขวาให้ได้สามคน ท่านก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็น Premium Leader ได้ และถ้าท่านอยากกระโดดขึ้นจาก Premium Leader ไปเป็น Elite Leader ที่คุณโอมกิตศรีวิโรมได้พูดได้กล่าวไว้เมื่อคืนครับ ฝั่งซ้ายของท่านจำเป็นครับ จะต้องมีคนสำเร็จขึ้นตำแหน่ง Director ให้ได้หกคน ฝั่งขวาให้ได้หกคน ท่านก็จะเปลี่ยนตัวเองกระโดดเป็นผู้นำระดับ Elite Leader โดยท่านก็จะขึ้นเป็นตำแหน่ง Presidential และเป็น Crown Presidential และเป็น Royal Crown Presidential ในปีหน้าได้ ดังนั้นรากฐานมีความสำคัญครับ สำหรับวันนี้โอกาสก็เป็นของทุกคน อยู่ที่เราจะใฝ่เรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร ผมอยากจะฝากทุกท่านครับว่า เพียงแค่คุณมีความกล้า กล้าคิด กล้าถาม กล้าเรียนรู้และก็กล้าลงมือทำ มันจะเกิดความมุ่งมั่นว่าฉันทำได้ และผมก็มั่นใจว่าคุณทำได้ เมื่อเกิดความมุ่งมั่นครับ มีสิ่งหนึ่งมีคำหนึ่งที่มันจะทำให้คุณสำเร็จ ยกทีม คือคำว่าไม่ยอมล้มเลิก สังเกตนะครับว่าคนที่ร่วมธุรกิจกันมาตั้งแต่ไตรมาสแรกจนถึงไตรมาสที่สี่นี้ มีร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ยอมล้มเลิก และคนเหล่านั้นก็จะไปขึ้นเวทีวันที่สิบห้าธันวาคมนี้ ความกล้า ความมุ่งมั่น ไม่ยอมล้มเลิก นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากให้ทุกท่านได้ นำเอาไปใช้และบอกทีมงานถ่ายทอดให้ได้ สำหรับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน เป็นตำแหน่งตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ การที่เราตั้งเป้าหมายใหญ่หรือเล็กก็ ก็คือการตั้งเป้าหมาย เช่นกัน ไม่ว่าท่านจะฝันเล็กฝันกลางฝันใหญ่ ก็คือความฝันที่ท่านได้ตั้งเป้าไว้อยากให้ท่านได้ประสบความสำเร็จ นะครับ คนที่ ประสบความสำเร็จ มันจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้อง เรียนรู้เพื่อให้เกิดทักษะ เมื่อเรามีหกรู้เราก็จะเกิดทักษะแล้วก็ลงมือทำทักษะสี่ทักษะที่ลงมือทำนั้นจะกลายเป็น ทักษะที่ ทำได้ จากประสบการณ์จริงแล้วเราก็นำไปถ่ายทอด กลายเป็นห้าแกนนำที่ท่านสามารถเป็น core leader ที่จะส่งต่อพิมพ์เขียวให้กับองค์กรที่เราเรียกว่า cmn หกสี่ห้า สำหรับเช้านี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วพบกันที่ เวทีอันทรงเกียรติงาน Ignite วันที่ สิบห้า ธันวาคมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ